พี่ตีคืออะไร เหม็นว่ะ
เหม็นอะไร
เหม็นปากกา
ไม่เห็นเหม็นเลยเขายังไม่เหม็น ตัวพี่ตีหรือเปล่า ตัวพี่ตี
พี่ตีคืออะไรอีก
ก็ตัวพี่ตีไง
คืออะไร
ตัวพี่ตีมันไม่เหม็นเลย
พี่ตีคืออะไร
นี่คือพี่ตีไงพี่ตีน่ะ
ความหมาย
ก็ตัวพี่ตีไงมันไม่ได้เหม็นตัวพี่ตี
พี่ตีคืออะไร
พี่ตีไม่รู้
อ๋อ
ตัวพี่ตีไง พี่ตีเว้ย มันไม่เหม็นด้วยล่ะ ก็ตัวพี่ตีไง
อะไรเรา
ถามคนดูสิคนดูรู้ไหมพี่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 ตีอะ
มันคืออะไร
พี่ตีคืออะไรครับช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย
พูด
พูดอะไร
มันคืออะไร
อะไรล่ะ
พี่ตีนั่น
พี่ตี อ๋อถ้าเขาไม่บอกไม่ชินเลย
คืออะไร
ไม่รู้ หาเลยหาไม่เจอ หาเลยเอาหาให้เจอนะ พี่ตี พี่ตี พี่ตีพี่ตีพี่ตีหาเจอไหม ก็พูดเลย
พี่ตีคืออะไร
ล่าสุด
ตามลองดูดิ ตี๋ไชนีสบอย ซิน อาตี๋ เอ็กแซมเพิล ผู้ชายหนุ่มภาคอีสานรายหนึ่งมีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงไปทางตี๋
คืออะไร
ถามสิริใหม่ดิ
เขา คนไทยเดฟินิชัน
ถามใหม่ดิ
คำเรียกผู้
ถามใหม่พูดใหม่
พี่ตีคืออะไร อ๋อ
คืออะไรล่ะสิริทำไมเงียบจังเลย
มันคืออะไร
ไม่รู้
เอา
อะไร
บอกมา
แล้วมันดึงทำไม
มันคืออะไร
ไม่รู้ เนี่ย
บอกมา
ก็ถามคนดูสิเขาไม่รู
ก็จะอ้ยากรู้ตอนนี้
ก็ถามคนดูรอคนดูคอมเมนต์บอกอะเดี๋ยวก็รู้
ไม่ บอกมา
เออ ถามคนดูนี่ ทุกคนครับฝากคอมเมนต์บอกด้วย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 
บอกมา
ทำไม ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์บอกก็ไม่รู้ไปเลยก็ปล่อยให้งงไปเลย เอา จริงๆพี่ตีคืออะไรครับ
พูด
พี่ตี
คืออะไร
ไม่รู้ไปแล้วบ๊ายบายรอท่านผู้ชมมาต่อ